สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็วันนี้เราก็มาเข้าสู่รายการ Super Gamer Channel วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนแนวมาเล่นคอมมั่งนะครับ คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างการ์ดยูกิโอเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งเราจะใช้เว็บ Yu-Gi-Oh Card Maker นะครับ ในการสร้างแบบว่าไม่ต้องใช้แอปพวกนี้สร้างการ์ดเป็นของตัวเองนะครับขั้นแรกเลยครับก็เข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่า Yu-Gi-Oh Card Maker นะครับ เสร็จแล้วก็กด Search แล้วนี่มาดูตรงนี้ก็จะเจออันแรกนะครับ Yu-Gi-Oh Card Maker .net นะก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็เว็บนี้จะเป็นของภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเวลาจะใส่เอฟเฟกต์การ์ดมันต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเข้าใจหน่อยเข้ามาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ์ด อันนี้เป็นการ์ดจำลอง ส่วนนี้ก็เป็นชื่อการ์ดที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งผมจะเอาซูเปอร์แมนนะฮะ นี่ครับเราเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนนี้ก็เป็น card type ก็คือเป็น Monster Fusion Spell Trap Synchro Xyz หรือว่าอะไรก็ว่าไปผมเอา Monster นะครับยังไม่เอาเวทกับดักนะครับ และนี่ก็คือเป็น monster แบบไหน เป็น monster ปกติ Effect Gemini Divine Spirit Toon Tuner Union นะครับ ผมก็เอาเอฟเฟกต์นะครับ ธาตุเนี่ยครับซูเปอร์แมนมันบินได้ ต้องเอาลม นี่เลเวลเหรอวะ เวล8แล้วกัน อันนี้ไม่เกี่ยวกับ อันนี้เป็นเวทกับดัก อันนี้ก็เป็นการ์ดในการการ์ด rarity นะครับ ก็ ultimate rare ไปเลย ส่วนนี้คือ Picture ซึ่ง Picture นี้เกี่ยวกับการใส่ภาพเข้าไปในการ์ดนะครับ ซึ่งเราก็จะไปหาอีก เดี๋ยวเราเข้าไปหากันใน Google แล้วกัน เฮ้ย เร็วดีวะมันช้าจังวะมาแล้วก็พิมพ์ไปว่าซูเปอร์แมนคนลูกผมยังเยอะเลยอะไม่รู้จะเอาไหนดีเอามันเท่ๆแล้วเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยแล้วกัน นี้ยังเท่แต่ไม่เป็นไรนะ ผมดูก่อนว่าผม เซฟไว้หรือเปล่า ดูเป็น My Computer นี่ผมได้เซฟเอาไว้ไปแล้ว เซฟไว้แล้วเรียบร้อย
You have mail.
อะไร
You have mail.
ช่างมัน ก็พอเราได้ภาพมาแล้วก็กดอัปโหลดไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ก็ให้คุณรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ย อะไรวะ ไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยว please wait อันนี้ไม่ใช่ อะไรมันก็ไม่รู้ ดิฟเพจไปกระบาดกดใหม่ แต่ก็คงขึ้นมาแน่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็มันจะมี no file choose ก็กด choose file ไป เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ ผมจำได้ กด choose file ไปที่ นี่ก็จะเข้ามาตรงนี้ ก็จะเข้าไป เราก็เข้าไปที่ไฟล์เก็บภาพเรานะครับ ก็กด Superman ไป ก็จะขึ้นแบบนี้เป็น Superman แล้วไม่รู้ก็กดอัปโหลดไปเรียบ แต่ทีนี้พออัปโหลดเสร็จแล้วมันยังไม่ขึ้นนะครับ ก็คือ
You have mail.
เรายังไม่ได้ทำการ generate ก็คือการสร้างการ์ดที่เราทำมาเรียบร้อย ที่เราเขียนมาเรียบร้อย ก็คือผมจะเอาทีเดียวเลยดีกว่า ก็ท้ายก็คือเผ่าพันธุ์ human <laughs> description นี่คือเอฟเฟกต์ของมันนะครับ ก็คือเราจะเขียนเอฟเฟกต์ไปแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็เอาอันนี้แล้วกัน this card can destroy all monster in the field one per turn ห้องน้ำอยู่ไหนวะ คือผมเอาเอฟเฟกต์นี้เธอละครั้ง การ์ดใบนี้สามารถทำลาย monster ทั้งหมดบนสนามได้ <laughs> เกรียนมาก ATK เหรอ แล้วแต่คุณนะครับ ผมเอา 5,000 ง้อใคร 5,000 เท่ากัน
You have mail.
Creator อะไรไม่รู้เรื่อง ปี 2015 Serial Number ก็คือหมายเลขการ์ด Random แล้วกัน กด generate ไปนะครับ มันก็จะทำการ generating รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ นี่ เนี่ยก็จะขึ้นไปแบบเนี้ย ซูเปอร์แมน ก็จะมีการ์ดซูเปอร์ อันนี้อะไรวะ ปิดไปดิ เนี่ยก็จะไปขึ้นว่าซูเปอร์แมน อันนี้ธาตุลม 8 ดาวนะฮะ เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกับที่เราใส่ไปเดะ ผมลืมเปลี่ยนเป็น 5,000 เอาใหม่ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็จะขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดเราต้องการการนี้ใช่ไหมครับ ก็กด save ไป saving เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ กด save ไม่ได้ครับ จะต้องทำการคลิกขวาที่ภาพนี้แล้วก็บอกว่า save image as แล้วก็ทำการ save ไว้ที่ drive D แล้วกัน กด save ไปนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ ปุ๊บ เราไปดูที่ drive D ว่ามัน save ให้หรือยัง อยู่ไหนวะ เออ นี่ไงครับ ดูแบบนี้ยังหล่อ สามารถปริ้นได้นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าขนาดมันเท่ากับการที่เราเล่นหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครอยากไปทำก็ลองดูเอานะครับ แบบไม่ต้องใช้โหลดแอปอะไรพวกนี้แอป Yu-Gi-Oh! Card Maker ไปทำในเว็บเลยนะครับ แต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือต้องใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้น ภาษาไทยใช้ไม่ได้ ก็สำหรับวันนี้ รายการ Super Gamer Channel ก็ขอลาไปก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ กดเลย
You have mail.